สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกๆคนนะคะ พบกับเกษตรปังๆสุดปัง พบกันเช่นเคยนะคะ ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็จะมาขยายพันธุ์สับปะรดค่ะ ก็คือเราได้ตัวนี้มา ท่านผู้ชมเกษตรปังๆได้ยอด ได้ยอดสับปะรดนะคะมาจุกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาทำการขยายพันธุ์ว่า จาก จากจุกนี้ยอดนี้นะคะ เราจะขยายพันธุ์ออกไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะขยายพันธุ์ออกให้ได้ยอดเยอะๆ แล้วก็ได้ผลด้วยนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราเอาตรงนี้ออกนะคะไอ้จุกตรงนี้ที่เขาติดมา ส่วนตรงนี้เราก็เอาออกนะคะ เมื่อได้แบบนี้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการ ผ่าหัว เราทำการผ่าหัวได้เลยค่ะ เราจะผ่าแบบไหนจะได้แบบเยอะๆ ก็ จุกนี้ก็ถ้าจริงๆแล้วน่าก็จะได้อยู่สี่แบ่งหัวได้เลยนะคะ เริ่มกันได้เลยค่ะ ผ่าครึ่งค่ะ เราใช้วิธีการผ่าครึ่ง การขยายพันธุ์นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นการขยายพันธุ์ สับปะรดแบบง่ายๆนะคะแล้วก็จาก จุกเดียวนะคะก็จะออกมาเป็นสองนะคะสำหรับ คนที่จะปลูกสถานที่ จำกัดนะคะมี ที่ปลูกน้อยหรือว่าเรามีที่ปลูกไม่มากเราก็ปลูกตรงนี้ใส่กระถางอันนี้ก็คือเน้นใส่กระถางได้แต่สำหรับท่านที่มีพื้นที่เยอะก็ขยายพันธุ์ได้นะคะ ได้จำนวนเยอะแต่บางท่านบอกว่าถ้าสองอันน่ะมันก็น้อยไปแต่ถ้าอยากได้อีกเพิ่มอีกนะเราแบ่งอีกได้ถ้าเราอยากจะแบ่งนะคะก็แบ่งตามนี้เลย ก็แบ่งตามนี้เลยนะคะเพราะว่าส่วนตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็คือรากเขาก็จะออกมาแถวๆนี้นะคะ แล้วก็ให้ยอดยอดเขาก็จะแทงออกมาประมาณนี้ นะคะ น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ไปดูนะคะว่าที่เราชำเอาไว้แล้วนะคะเพาะชำไว้แล้วเป็นยังไงบ้างนะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะนั้นได้แบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเขาจะออกรากไหมหรือว่า เขาแตกยอดหรือยังเพราะว่าเกษตรปังก็ชำไว้นานแล้วนะคะเดี๋ยวมาให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่า ลักษณะการแตกยอดแล้วก็ออกรากของเขาเป็นยังไงไปเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยนะคะว่าเขาจะออกรากแบบไหนนะคะ อ่าถอนออกมาเลยค่ะ ว้าว โหสุดยอดสุดยอด โหยอดเยี่ยมมากเลยเขาออกเขาแตกออกมาจริงๆเลยเนี่ย ท่านผู้ชม ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยนะการขยายพันธุ์ สับปะรดนะคะจริงๆแล้วก็คือเขาทนมากทนจริงๆ ทนทนมากทนมาก ท่านผู้ชมเขาแตกยอด นะคะยอดยอดที่เขาจะแตกออกมานะคะที่จะเป็นต้นแม่ต่อไปนะคะที่จะเป็นต้นพันธุ์ต่อไปนะคะการแตกยอดของเขา โอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ จากเนี้ย นี่เขาแตกตรงนี้ เราก็ได้สับปะรดหนึ่งต้นนะคะโอ้โหเป็นไงบ้างคะง่ายมากเลยในการขยายพันธุ์สับปะรดเพียงเรา นะคะผ่าครึ่งนะคะจากจุกนี้จุกเดียวนะคะจากจุกเดียวเราก็ผ่าไปครึ่งนะคะหรือว่าท่านจะผ่า อ่าจุกนี้เป็นสี่ สี่ส่วนนะคะสี่ส่วนนะคะอย่างนี้เราก็เอาไปปักชำได้เลยนะคะเพราะว่ารากเขาก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะช่วงนี้นะคะเขาจะออกตรงนี้ เขาก็จะแตกรากออกมานะคะแต่แล้วเขาก็จะขยายพันธุ์ช่วงนี้ตัวนี้ตัวที่ริมริมเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ เขาจะ แตกยอดนะคะเป็นยอดแบบนี้ขึ้นมาให้เราเห็นนะคะท่านผู้ชม อืมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นไหมคะ เห็นชัดเจนไหมคะ นะคะแตกตรงนี้ขึ้นมาเป็นต้น เป็นลำต้นต่อไปเหมือนเป็นต้นสับปะรดต่อไปที่เขาต้องต้องเจริญขึ้นนะคะคือจะโตขึ้นนะคะเป็นต้นสับปะรด ง่ายมากเลยค่ะในการขยายพันธุ์สับปะรดนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ ยอดที่เราแบ่งๆเอาไว้นะคะว่าเขาโตหรือยังโตแล้วค่ะท่านผู้ชมโตแล้วนี่ค่ะ ที่ชำไว้ในกระถางนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมที่เราชำไว้ในกระถางนะคะนี่คือเขาแตกยอดออกมา แตกยอดออกมาสวยมากเลยค่ะ เป็นการชำแบบง่ายๆขยายแบบง่ายๆเลยนะคะเพียงเราผ่าครึ่ง ผ่าจุกเท่านั้นเองนะคะ เราก็จะได้ต้นสับปะรดมาหนึ่งต้น เดี๋ยวมาดูจุกนี้จุกเล็กๆเนี่ย ก็จะถอนออกมาเลยค่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้นตัวอะไรเนี่ยคะ นี่ไงคะแทงหน่อออกมาแล้ว นี่ค่ะท่านผู้ชมแทงหน่อออกมาแล้วค่ะ นิดเดียวเองอันนี้ผ่าครึ่งนะเป็นสี่ส่วนนะคะท่านผู้ชมนี่เราได้จุกมาตรงนี้นะคะ โอ้กำลังแทงหน่อ กำลังแทงหน่อเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็แตกรากออกแล้วรากเขาก็ออกมาแล้วนะคะ ยายตัวอะไรขาวๆเนี่ยนี่ค่ะยอดเขาแตกยอดออกมา กำลังแตกยอดเลยค่ะ โหเป็นการขยายพันธุ์ง่ายมากง่ายเลยค่ะท่านผู้ชมไปลองทำดูนะคะ ลองดูค่ะ นะคะได้ผลจริงๆนะคะ คือมันง่ายอ่ะบอกบอกตรงๆว่าง่ายมากในการปักชำนะคะอย่างเงี้ย เราได้แบบนี้มานะคะเราผ่าเสร็จปั๊บเราก็ปักชำเลย อ่ะเอาวางไว้เลยค่ะ แล้วก็เสียบลงอย่างเงี้ย แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้เลยไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะคะ แล้วก็ได้สับปะรดมาอันนี้ก็คือเพาะชำไว้ก่อนในการขยายเนาะ ที่ว่างๆเราปักชำได้เลยค่ะถ้าไม่มีอะไรปลูกเราก็เอามาปักชำนะคะจิ้มจิ้มลงไปอย่างนี้แหละ อันนี้ก็ปล่อยไปเราไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ แล้วก็ปล่อยไปนะคะเราก็จะได้สับปะรดแบบเนี้ย <laughs> เป็นอันนี้กระถางกระถางที่ เอามา เจาะนะคะเอามาทำด้านข้างกระถางอย่างกระถางปลูกเมื่อก่อนนี้จะเป็นกระถางปลูกแตงเนาะ แล้วก็ขยายออกแล้ว เมื่อก่อนนี้เป็นขยายเป็นกระถางปลูกแตงนะคะแต่ตอนนี้เรายังไม่เอาออกก็จะเป็นที่ว่างอยู่เราก็เลยปักชำ สับปะรดนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะด้านข้างอันนี้ก็คือด้านข้างของ กระถางนะคะ อันนี้เป็นของเดิมของเก่านะคะท่านผู้ชมของเดิมของเก่านะคะเราก็ปักชำนะคะ อ่า อันนี้เราเจาะรูอยู่นะคะ เจาะรู เจาะไว้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เขาก็จะมีน้ำขังอยู่ เป็นน้ำฝนนะคะ เป็นน้ำฝนนะคะท่านผู้ชม อ่าเอาไว้แบบนี้แหละ ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกรากออกมาเองนะคะ แล้วก็จะได้สับปะรดมาเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ นี่ค่ะ สับปะรดนะคะ จากการปักชำจากการขยายนะคะ เราขยายแบบนี้นะคะ เป็นการขยายแบบง่ายๆง่ายๆนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ การขยายพันธุ์ นะคะ ลองทดลองดูนะคะท่านผู้ชมลองไปทำเหมือนเกษตรปังๆดูนะว่าเขาจะออกรากให้ไหมแล้วเขาก็จะแตกยอดให้ไหมแต่ใช้เวลานาน พอสมควรนะน่าจะประมาณสองเดือนนะคะคือเราไม่ต้องใส่ใจนะคะ ก็คือปักชำแล้วก็ทิ้งไว้เลย ก็รดน้ำบ้างนะคะ เป็นบางครั้งนะคะ คือว่า ยอดสับปะรดเนี่ยจุกสับปะรดจริงๆแล้วเขาก็ ทนนะคะ ทนจะอยู่แห้งแล้งให้น้ำไม่ให้น้ำเขาก็ทนมาก ไม่ตายง่ายนะคะ อ่าสำหรับคนพื้นที่น้อยนะคะ อยากจะปลูกสับปะรดไปทานนะคะ อยากมีต้นสับปะรดอยากมีผลไม้เป็นของตัวเองนะคะ เราก็หากระถางนะคะ กระถางที่เหลือใช้จะเป็นอะไรก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เกษตรปังๆปลูกอยู่ตรงนี้นะคะ เอามาปลูกได้เลยนะคะ เป็นจุกนะคะ อันนี้ก็คือจุกนะคะ เราก็จะได้เพียงแค่ หนึ่งต้นนะคะ เพียงต้นเดียว แต่เราอยากได้เยอะเนาะเราก็ผ่า ผ่าจุกเลยค่ะเมื่อผ่าจุกปั๊บเราก็มาชำแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเราก็มาชำแบบนี้นะคะชำทิ้งเอาไว้นะคะ ให้เขา อ่า แตกรากและเขาก็จะแตกยอดเป็นลักษณะแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็จะได้สับปะรดเพิ่มขึ้นอีกนะคะ จากจุกเดียวมาก็เป็นสองส่วนหรือว่าสามส่วนสี่ส่วนนะคะ จะได้เต็มที่อยู่ที่สี่ส่วนนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะขยายออกไปนะคะ ปลูกง่ายขยายง่าย ดูแลง่ายนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะเพื่อว่ามีคลิปใหม่ๆขึ้นมานะคะท่านผู้ชมก็จะได้ติดตามได้ไวและเร็วขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเกษตรปังๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ